ท์เร็วๆก็คือตัวแรกนี่คือพระรามเก้านะครับพระรามเก้าเนี่ย ผมว่า story ที่น่าสนใจก็คือเขาเริ่มมาทำ Middle East นะครับก็ก่อนหน้านี้ Middle East จะมีค่อนข้างน้อยตอนนี้เขาเริ่มทำ Middle East แล้วก็มีการเซ็นสัญญากับเอเจนต์ไปค่อนข้างเยอะละนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เริ่มมีเคส Middle East เข้ามาละนะครับทีนี้ถ้าครึ่งปีหลังเนี่ยเราเขาทำ Middle East ได้ขึ้นเนี่ยนะครับมี traffic มาค่อนข้างดีเนี่ยก็จะเป็นจุดเปลี่ยนก็คือ สัดส่วนรายได้ต่างชาติของเขาเดิมอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะขยับจาก Middle East เนี่ยไปแถวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะครับแล้วก็ก็เชื่อว่าถ้า Middle East มาพระรามเก้าจริงเนี่ย margin โดยรวมของกลุ่มจะดีขึ้นนะครับฉะนั้นนี้ก็คือไฮไลท์ที่น่าสนใจของพระรามเก้านะครับก็ตัวแรกเราก็แนะนำซื้อนะครับพระรามเก้าเนี่ย target price เนี่ยยี่สิบสี่บาท นะครับอ่ะนี่ตัวแรก
ตัวตัวแรก PR9 แนะนำซื้อนะครับ เป้าพื้นฐานปลายปี ยี่สิบสี่ บาทนะครับ